พอความทรงจำเริ่มกลับมา คุณพระจึงบอกกับคนสนิทว่า พ่อแสงช่วยจัดหาคนให้ออกตามหาเปลวทีเถอะ ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ฉันยินดีจ่าย ฉันเองจะออกหน้าไปตามหาเองตอนนี้แม่มายงก็คงจะสงสัย คุณพระบอกขึ้นแล้วไอออกมาหลายทีหมื่นสรรักษ์รับคำแต่ก็มองหน้าคุณพระด้วยความไม่สบายใจ คุณพระขอรับหมูนี้ไอบ่อยเหลือเกินไม่ให้หลวงโอสถดูอาการซะหน่อยหรือขอรับ ฉันยังรู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงดีอย่าได้ห่วงเรื่องของฉันเลยตอนนี้ฉันก็ห่วงแต่เปลวกับลูกป่านนี้ไม่รู้มันจะยังอยู่หรือว่าตายไปแล้วฉันรู้สึกผิดกับมันเหลือเกิน ก็คุณพระถูกผีเข้าจนจำอะไรไม่ได้นี่ขอรับไม่ใช่ความผิดของคุณพระหรอกหากแม่เปลวรู้ก็คงไม่คิดโกรธเคืองอะไรคุณพระหรอกขอรับ แล้วถ้ามันไม่รู้ว่าฉันทอดทิ้งมันไปเพราะอะไรล่ะมันคงโกรธและเกลียดฉันจนวันตายทีเดียว คุณพระหลับตาลงด้วยความสะเทือนใจจนต้องยกมือมากดหน้าอกตัวเองไว้ที่ผ่านมาความทรงจำเกี่ยวกับเปลวเป็นความทรงจำที่ขาดขาดวินวินว่าผ่านมาเป็นครั้งคราวแต่พักหลังมานี้เริ่มชัดเจนขึ้นจนเมื่อได้ฟังเรื่องราวจากปากของหมื่นสรรักษ์ความทรงจำจึงค่อยประติดประต่ออย่างชัดแจ้ง เปลวเอ๋ยป่านนี้เองจะเป็นอย่างไร คุณพระหมื่นสรรักษ์ตรงเข้าประคองคุณพระไอหนักจนเขาหนักใจ เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญหากคุณพระยังดื้อดึงไม่ยอมตามหมอเขาคงต้องแจ้งแก่คุณมยง ฉันยังไม่ตายหรอกจนกว่าจะรู้ว่าเปลวกับลูกเป็นยังไงบ้างช่วยเป็นธุระให้หน่อยเถอะพ่อแสงแล้วฉันจะไม่ลืมบุญคุณครั้งนี้ กระผมเต็มใจขอรับกระผมเองก็รู้จักกับเปลวมันมาตั้งแต่เด็ก หมื่นสรรักษ์บอกขึ้นและถอนหายใจหนักหน่วงเพราะยังไม่รู้ว่าจะเริ่มต้นสืบหาเปลวได้จากที่ไหน หลังจากได้รับปากคุณพระกล้าชาญรงค์เอาไว้หมื่นสรรักษ์ก็ได้ให้คนช่วยออกตามหาเปลวกับลูกแต่ไม่พบร่องรอยมีคนบอกว่าหญิงสาวถูกต้อนไปเป็นเชลยเมื่อครั้งแพ้สงครามคลอดลูกชายออกมาคนหนึ่งแล้วหนีออกมาได้แต่ไม่รู้ว่าหนีรอดหรือว่าถูกข้าศึกตามฆ่า หมื่นสรรักษ์ให้คนออกตามหาเปลวอยู่เกือบครึ่งปีแต่ก็ยังไร้วี่แววระหว่างนี้อาการป่วยไข้ของคุณพระก็แย่ลงเรื่อยๆถึงขั้นล้มเจ็บไอเป็นเลือด คนของหมื่นสรรักษ์ที่แยกย้ายกันออกตามหาเปลวกับลูกแบ่งออกเป็นหลายสายนายชายลูกน้องของหมื่นสรรักษ์เดินมาเหนื่อยๆจึงนั่งพักใต้ร่มไม้ข้างๆขายขนมใส่ไส้จึงซื้อมานั่งกินตาก็กวาดมองหาคนที่มีลักษณะคล้ายภาพเขียนที่หมื่นสรรักษ์ให้มา หามาจะครึ่งปีแล้วยังไม่เจอ อีกเดือนหนึ่งถ้าไม่เจอไม่องไม่เอามันละวะเงินรางวัล เขาบ่นขึ้นแล้วโยนใบตองข้ามหัวตัวเองไปด้านหลังอย่างหงุดหงิด แต่ก็แม่นราวกับจับวาง เพราะมันโปะมาบนหัวพ่อศิลป์เด็กชายหน้าตาละไม้คล้ายคุณพระกล้าชาญรงค์ ให้อะไรวะ เด็กชายโวยวายท่าทางเอาเรื่องไม่ยอมใคร เมื่อวิ่งอ้อมต้นไทรย้อยมาดักหน้าคนทำมือเท้าสะเอวหน้าตาบูดบึ้ง น้าใช่ไหมที่โยนตองมาโดนหัวฉัน นายชัยเลิกคิ้ว รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้ากับท่าทางของไอเด็กที่เขาเห็นว่าปากยังไม่สิ้นกลิ่นน้ำนมเลยด้วยซ้ำแต่ท่าทางนักเลงโตไม่เบา เอ้าโดนหัวเองเหรอวะไอ้หนู ขอโทษทีว่าข้าไม่ได้ตั้งใจ เมื่อเห็นผู้มากวัยกว่าอ่อนลงให้เด็กชายจึงค่อยๆลดมือที่เท้าสะเอวลงแล้วพยักหน้าท่าทางนั้นทำให้นายชัยหัวเราะทั้งขบขันและเอ็นดู เอ็งนี่มันนักเลงโตจริง ลูกเต้าเหล่าใครวะ ฉันเป็นลูกใครนะจะสนไปทำไม เด็กชายว่ายักไหล่แล้วหันไปหาแม่ค้า น้าทองจันทร์เอาขนมใส่ไส้10 อันขอพิเศษด้วย ได้น้าแถมให้แม่เปลวเขาอันหนึ่งแล้วแม่เองเป็นไข้หายหรือยัง ดีขึ้นมากแล้วจ้ะกินอะไรไม่ได้ตั้งหลายวันแต่วันนี้เกิดอยากกินขนมใส่ไส้ก็เลยให้ฉันมาซื้อตาก็อยากกินใครๆที่บ้านฉันก็ติดใจฝีมือของน้ากันทั้งนั้น เด็กชายหยอดทำให้คนเป็นแม่ค้าค้อนขวักเด็กชายรู้ดีว่าน้าทองจันทร์แกบ้าหยอ ยิ่งหยอมากยิ่งได้ของแถมมาก แถมไปให้2 อันฝากบอกนางเปลวมันด้วยว่าขอให้หายเร็วๆงานบุญปีนี้จะได้ช่วยกันเป็นแม่งานฝีมือทำแกงไก่กับห่อหมกแล้วก็ไม่มีใครเกินนางเปลวแม่เองล่ะ นางเปลวนายชัยหูผึ่งวางขนมในมือทันทีไอ้หนู อะไรล่ะนะฉันจะรีบไปแม่ฉันให้รีบไปรีบกลับ นายชัยรีบควักแผ่นกระดาษที่ม้วนขัดไว้ด้านหลังออกมาคลี่แล้วส่งให้เด็กชายที่รับมาเปิดดูและทำตาโตด้วยว่าภาพเขียนนั่นมีส่วนละไม้คล้ายแม่เปลวของเขามากทีเดียว แม่นี่ แม่เองชื่ออะไรนะ เปลว นายชัยฟังแล้วทำตาโตเงินรางวัลจากหมื่นสรรักษ์เด่นหลาตรงหน้าเขาแงนหน้าขึ้นมองฟ้าแล้วหัวเราะลั่นเหมือนคนบ้าแล้วจับมือเด็กชายเขย่า เอ็งรีบพาข้าไปหาแม่เอ็งเร็ว น้าเป็นใคร จะไปหาแม่ฉันทำไม เด็กชายสะบัดมือออกแล้วมองอย่างไม่ไว้ใจนายชัยจึงจับมือนั้นไว้อีกครั้งแล้วบอกจริงจัง เอ็งอยากไปหาพ่อเอ็งไหม พ่อ เด็กชายขมวดคิ้วกระดากปากเล็กน้อยเพราะชื่อนี้ไม่เคยได้ลอดผ่านออกมาจากปากของเขาตั้งแต่เล็กจนโตเพราะมีแต่แม่กับตาเท่านั้นเคยถามถึงพ่อแต่แม่ก็ไม่ได้ให้คำตอบอะไรนอกเสียจากบอกว่าพ่อของเขาตายในสงครามตั้งแต่เขายังไม่เกิด พ่อฉันตายแล้ว โธ่ใครว่าคุณพระยังไม่ตาย ท่านให้ข้ามาตามหาเอง ไม่ใช่สิวะ นายชัยรีบเปลี่ยนท่าทีใหม่เป็นยิ้มแฉ่งนอบน้อม คุณพระพ่อของคุณหนู ให้กับผมมาตามคุณหนูกับแม่ขอรับ คุณพระพ่อฉันเหรอ ขอรับ คุณพระกล้าชาญณรงค์แต่กระผมจะยืนยันได้มากกว่านี้ ถ้าไปเห็นแม่เปลวด้วยตา ท่านให้กระผมมาตาม เรือนท่านหลังใหญ่โตโออายังกับวังนะขอรับ เด็กชายทำตาโตขึ้นมาบ้าง ด้วยความเป็นเด็กจึงอยากเห็นบ้านหลังใหญ่โตอย่างกับวัง ที่นายชัยบอก และที่เหนือสิ่งอื่นใดก็คือ เขาอยากมีพ่อเหมือนคนอื่นๆ ทว่าก็ยังกังขา แต่แม่บอกว่าพ่อฉันตายแล้ว อย่างนั้นต้องรีบพากระผมไปหาแม่เปลวขอรับ เราจะได้รู้แน่ว่าใช่หรือไม่ นายชัยว่าเด็กชายจึงรีบพาผู้มากวัยกว่ากลับไปที่บ้านของเจ้าสัวเชง ที่ดัดแปลงเป็นโรงงานทำเครื่องถ้วยชาม ฝีมือการเขียนลวดลายต่างๆ เจ้าสัวเชงซึ่งบัดนี้ชราภาพลงมาก ได้ถ่ายทอดให้แก่เปลวจนหมดสิ้น หญิงสาวจึงเป็นผู้มีฝีมือในการทำเครื่องถ้วยชามมากคนหนึ่ง เด็กชายกล้าออกเดินนำนายชัยไปจนถึงบ้านเรือนไทยริมน้ำของเจ้าสัวเชง ที่ด้านหลังทำเป็นโรงเรือนผลิตเครื่องถ้วยชาม เปลวกำลังขมักเขม้นเขียนลวดลายชามทั้งที่อาการไข้เพิ่งสางเมื่อตอนรุ่งสางนี่เอง พอดีขึ้นก็นึกอยากจะกินขนมใส่ไส้ จึงวานลูกชายออกไปซื้อมาให้ เสียงพายกระทบน้ำดังเป็นจังหวะ แล้วเรือก็เทียบท่า ไม่กี่นาทีถัดมาก็ได้ยินเสียงฝีเท้ากระทบกับใบไม้แห้ง ดังกรอบแกรบจึงเอ่ยถามทั้งที่ยังไม่ได้เงยหน้าขึ้น เอาไปให้ตาด้วยนะลูก แม่จ๋ามีคนมาหาแม่นะจ๊ะ เด็กชายเอ่ยขึ้น เปลวจึงวางพู่กันในมือลง แล้วเอี้ยวตัวมามองแขกแปลกหน้าที่เธอออกจะแน่ใจว่าไม่เคยรู้จักเขามาก่อน นายชัยนั้นทันทีที่เห็นหน้าเปลวก็รีบคลี่กระดาษค่อนข้างยับออกมาดูอีกครั้ง ดวงตาวาวด้วยความดีใจ ใช่แม่เปลวจริงๆ พี่ชายมาหาฉันเหรอจ๊ะ เปลวย้อนถาม พยายามคิดว่าตัวเองนั้นรู้จักชายผู้นี้หรือไม่ อาจจะเป็นตอนที่อยู่ค่ายเชลยด้วยกันก็ไม่แน่ใจ เพราะได้พบใครต่อใครมากมายไปหมด มีคนให้ฉันมาตามหาแม่เปลวจ้ะ หญิงสาวเลิกคิ้วและชี้นิ้วมาหาตัวเอง ให้มาหาฉันเหรอ ใครกัน ฉันไม่มีญาติพี่น้องที่ไหนอีก แม่ฉันก็ตายไปแล้ว คุณพระจ้ะ คุณพระกล้าชาญณรงค์ให้ฉันมาตามแม่เปลวกับลูก คุณพระเหรอจ๊ะ เปลวยิ่งงงหนัก ตัวเธอไม่เคยรู้จักคุณพระที่ไหนนอกจาก หัวใจของเธอเต้นแรง ดวงตาเบิกกว้างขึ้น แต่ชั่วอึดใจมันก็กลับมาสงบตามเดิม เป็นไปไม่ได้หรอกที่หมื่นกล้าจะให้คนออกมาตามหาเธอกับลูก ในเมื่อเขาลืมเลือนเธอมาถึง10 ปีแล้ว เธอยังจำได้ดี จำได้ดีถึงวันที่เขาสั่งให้บ่าวไพรขนข้าวของลงเรือไปยังเรือนใหม่ของเขา เธออุ้มท้องแก่วิ่งออกมา แต่เขากลับมองเธอด้วยสายตาเย็นชา แล้วเดินลงเรือไป ไม่คิดจะพูดอะไรกับเธอสักคำ ราวกับว่าเธอเป็นเพียงอากาศที่ไร้ตัวตน คุณพระไหนจ๊ะฉันไม่รู้จักหรอกจ้ะ โธ่ก็คุณพระผัวของแม่เปลวยังไงล่ะจ๊ะจำไม่ได้หรอกหรือท่านให้คนออกตามหานี่ฉันก็ตามมาเป็นปีแล้วกำลังจะถอดใจอยู่แล้วแท้ๆเดชะบุญจริงๆ หัวใจของหญิงสาวกระตุกวูบเหมือนถูกสายฟ้าฟาดลงมากลางศีรษะกระแทกเข้าสู่หัวใจริมฝีปากของเธอสั่นระริกแล้วส่ายหน้าปฏิเสธ ไม่จริง โธ่ทำไมไม่เชื่อฉันล่ะจ๊ะคุณพระคิดถึงแม่เปลวมากให้ฉันมาตามไปกับฉันเถอะ นายชัยลงทุนสาบทสาบานแต่หญิงสาวยังแบ่งรับแบ่งสู้เป็นไปได้หรือที่เขายังนึกถึงเธอกับลูกถ้าเขาไม่ลืมเลือนกันแล้วเหตุไฉนถึงได้ไม่ดูดำดูดีเธอกับลูกมาตั้งแต่แรก ฉันจะเชื่อได้ยังไงว่าพี่ชายพูดจริง แล้วฉันจะหลอกแม่เปลวไปทำไม นายชัยอ่อนใจเสียงเออานั้นทำให้เจ้าสัวเชงที่ชรามากแล้วแต่หูตาแกยังดีเดินกระย่องกระแย่งออกมาจากด้านหลังโรงเรือนอันเป็นที่ตั้งของเตาเผา ใครมาหรือแม่เปลว เขาบอกว่ามาตามหาฉันกับลูกจ้ะแต่ฉันไม่เชื่อหรอกหากผัวฉันคิดจะตามคงไม่ปล่อยเวลาให้ล่วงผ่านมานานขนาดนี้อีกอย่างเขาก็ทิ้งฉันไปตั้งแต่แรก เปลวบอกขึ้นเจ้าสัวเชงนั้นรับรู้ความแค้นใจของเธอมาตั้งแต่แรกจึงหันมาตวาดนายชัย ไอ้หนุ่มมึงคิดจะเล่นตลกอะไร โธ่ฉันไม่ได้หลอกจริงๆนะจ๊ะเอาล่ะถ้าไม่เชื่อกันแล้วก็ฉันจะไปหาคุณพระแล้วให้คุณพระมาหาแม่เปลวเองก็แล้วกัน นายชัยว่าใจก็อยากรีบกลับไปจะได้เอาเงินรางวัลจากหมื่นสรรักษ์เงินมากพอที่จะทำให้เขาเอาไปไถ่ตัวน้องสาวที่ถูกขายเป็นทาสของพญาสรนาถซึ่งทั้งโหดร้ายและเจ้าชู้เกรงว่าหากปล่อยเวลาให้เนิ่นนานน้องสาวเขาจะตกเป็นเมียของมันไปซะก่อน หญิงสาวมองหน้านายชัย กึ่งเชื่อกึ่งลังเลแต่หัวใจก็ด้านชาเกินกว่าจะยินดียินร้ายว่าหมื่นกล้าสามีผู้แสนดีของเธอจะกลับมารักเธอตามเดิม อย่างนั้นฉันลาละจ้ะ นายชัยยกมือไหว้เจ้าสัวเชงแล้วออกเดินทางทันที หญิงสาวพยายามฝืนตัวเองที่จะไม่มองตามหลังนายชัยเด็กชายมองหน้าแม่สลับกับมองผู้เป็นตาแต่ก็ฉลาดพอจะไม่ซักถามเอาในเวลานี้เขาไม่เคยมีพ่อมาแต่ไหนแต่ไรจะไม่มีต่อไปก็คงไม่เป็นไร
นายชัยเดินทางกลับโดยการเดินเท้าสลับกับลงเรือจนมาถึงเรือนของคุณพระกล้าชาญณรงค์ผู้คนออกันเต็มนอกชาน เหตุเพราะผู้เป็นใหญ่ในเรือนป่วยหนักนายชัยตกใจวางห่อผ้าลงข้างบันไดแล้วรีบขึ้นเรือนไป มาถึงก็นั่งข้างทาสชายคนหนึ่งแล้วกระซิบ เกิดอะไรขึ้นหรือพี่ชาย คุณพระเจ็บหนักหลวงโอสถกำลังตรวจอาการอยู่ อ้าวแล้วกันแล้วข้าจะเอาเรื่องแม่เปลวไปบอกใคร นายชัยหลุดปากทำให้นางปลิกที่กำลังจะออกไปดูวงแหวนลูกสาวของมายงเพราะได้ยินเสียงร้องไห้อยู่แถวท่าน้ำชะงักชื่อนี้ไม่ได้ผ่านเข้าหูมา10 กว่าปีแล้ว เปลวไหนวะ ทาสชายคนนั้นเกาหัวเพราะเพิ่งมาอยู่ที่เรือนหลังใหม่นี้จึงไม่รู้มาก่อนว่าคุณพระเคยมีเบียบ่าวชื่อเปลว เปล่าเปล่าเปล่า นายชัยตัดบทแล้วเหลียวมองไปรอบๆหมื่นสรรักษ์ไม่อยู่หรือ ไม่ทันได้รับคำตอบหมื่นสรรักษ์ก็เดินขึ้นกระไดเรือนมาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด เขารักและเคารพในตัวคุณพระมากหากท่านจะสิ้นบุญไปเขาก็อยากจะทำตามความต้องการของท่านให้เป็นจริงนั่นก็คือตามหาเปลวกับลูกให้พบไม่ว่าข่าวคราวนั้นจะดีหรือร้ายก็ตาม นายชัยเห็นหน้าหมื่นสรรักษ์ก็ดีใจรีบคลานเข้าไปหา นายไอ้ชัย หมื่นสรรักษ์เห็นหน้าลูกน้องก็ใจชื้น ชะงักเมื่อเห็นว่านางปลิกนั่งอยู่ไม่ไปไหน ตามข้ามาที่สาบัวแดงหลังเรือนขอรับ นายชัยรีบเดินตามหมื่นสรรักษ์ลงเรือนไปหัวใจลิงโลดกับเงินก้อนโตที่จะได้รับเป็นรางวัลที่เขาสู้อุตส่าห์ตรากตรำตามหาสองแม่ลูกเป็นแรมปี นางปลิกมองท่าทางลับๆล่อๆของคนทั้งคู่อย่างสงสัยแต่ครั้นจะตามไปแอบฟังหมื่นสรรักษ์ก็คงจะรู้ตัวจึงได้เรียกบ่าวอีกคนมาสั่งการ อีทิ้ง เอ็งแอบตามไอ้หนุ่มนั่นกับท่านหมื่นไปข้าอยากรู้ว่ามันพูดอะไรกันมันกำลังจะมุ่งหน้าไปที่สระบัวแดง เอ็งวิ่งไปอีกทางให้ถึงเร็วก่อนสองคนนั่นเร็ว นางปลีกยัดอัดใส่มือนางทิ้งซึ่งฝ่ายนั้นเห็นอัดก็ตาโตรีบลงเรือนวิ่งอ้าวออกไปสระบัวแดงทันทีไปถึงก็นอนแอบอยู่ใต้พุ่มดอกมะลิใกล้ศาลาเพราะเชื่อว่าอย่างไรหมื่นสรรักษ์คงจะเดินมาหยุดอยู่แถวนี้เป็นแน่ แล้วก็จริงดังคาดหมื่นสรรักษ์หยุดยืนอยู่หน้าศาลา ห่างจากพุ่มดอกมะลิที่นางทิ้งซุ่มแอบอยู่แค่ไม่ถึง2 ก้าวดี คนใต้ต้นมะลิกัดฟันเพราะมดหลายตัวเริ่มไต่และกัดจะปัดก็ไม่ได้จึงได้แต่หยิบชายผ้าแถบมากัดกลั้นเสียงร้องของตัวเองไว้ ว่าอย่างไรเอ็งได้เจอแม่เปลวหรือไม่ หมื่นสรรักษ์ถามอย่างร้อนใจเขาผู้มีความสนิทสนมกับคุณพระย่อมรู้ดีว่าอีกฝ่ายเหลือเวลาอยู่ไม่มากพบขอรับจริงหรือ หมื่นสรรักษ์แทบว่าจะกระโดดตัวลอยขึ้นมาเสียเดี๋ยวนี้เมื่อนายชัยพยักหน้าขึงขัง จึงถามต่ออย่างรวดเร็ว แล้วตอนนี้อยู่ที่ไหนเอ็งพามาด้วยไหม แม่เปลวไม่ยอมมาขอรับ ไม่ยอมมาหรือ หมื่นสรรักษ์มองคนของตัวเองอย่างแคลงใจ ทำไมถึงจะไม่มาแม่เปลวรักคุณพระยิ่งกว่าชีวิตของตัวเองซะอีก ดูเหมือนแม่เปลวจะไม่ค่อยเชื่อกระผมขอรับแม่เปลวบอกว่าคุณพระหมดเยื่อใยต่อแม่เปลวมาหลายปีดีดักแล้วจะให้เชื่อได้อย่างไร โธ่เปลวเอ้ย หมื่นสรรักษ์ถอนหายใจ แม่เปลวสบายดีหรือ ดูท่าจะสบายดีขอรับอยู่กับเจ้าสัวแก่ๆทำเครื่องถ้วยชามขายบ้านเรือนก็ออกจะใหญ่โตอยู่ไม่ใช่น้อยมีลูกชายคนหนึ่งหน้าตาเหมือนคุณพระอย่างกับโขก ลูกชายหรือคุณพระคงจะดีใจ หมื่นสรรักษ์ยิ้มออก แล้วเรื่องแม่เปลวกับลูกชายจะเอาอย่างไรล่ะท่าน ให้ข้าไปรับแม่เปลว แม่เปลวก็คงจะไม่มา นอกเสียจากให้คุณพระไป แต่เจ็บหนักอย่างนี้เห็นจะไม่ได้ ข้าจะไปเองขอบใจมาก วันพรุ่งมารับเงินที่เรือนข้า ข้าจะไปรายงานเรื่องนี้ให้คุณพระท่านทราบ บางทีข่าวนี้อาจจะทำให้อาการป่วยไข้ดีขึ้น ขอรับ นายชัยดีใจจนเนื้อเต้น รีบลากลับไป หมื่นสรรักษ์เองก็รีบร้อนไปยังเรือนใหญ่ นางทิ้งพยายามหลับตา เพื่อใช้สมองนึกว่าตัวเองได้ยินได้ฟังอะไรมาบ้าง แล้วรีบออกไปหานางปลิก ที่รออยู่ที่ตีนบันไดเรือนอย่างร้อนใจ มาถึงก็กึ่งจูงกึ่งลากนางทิ้งไปอีกทาง ว่าไง ได้เรื่องไหม ได้มากเชียวล่ะ นางทิ้งเห็นว่างานนี้ตัวเองได้ข่าวใหญ่ข่าวสำคัญ จึงทำท่าวางกล้ามใหญ่โตขึ้นมาทันที ทำให้คนรอฟังหมั่นไส้ ว่าไง พี่ปลีก ข่าวนี้มันสำคัญมากนะ ถ้ายังไง นางทิ้งลูบนิ้วไปมา นางปลีกเบ้ปากอย่างหมั่นไส้ แต่ก็จำเป็น เพราะตัวเองก็อยากจะคาบข่าวไปบอกนายเต็มแก่ แต่ไม่ไหวบ่น ถ้าข่าวไม่สำคัญอย่างปากว่าแล้วก็ ข้าจะยึดเงินเก่าคืนด้วย สำคัญแน่นอน ว่ามาสักทีสิยะ นางปลีกยังไม่อยากเชื่อน้ำยา จนเมื่อนางคนแอบฟังถ่ายทอดถ้อยคำที่ได้ยินได้ฟังมาจากนายชัย และหมื่นสรรักษ์ก็ตาโต เซถอยหลังไปหลายก้าว นี่มันยังไม่ตายหรือ นอกจากมันยังไม่ตายยังมีลูกชายกับคุณพระด้วย ไม่ได้ละ ข้าต้องรีบไปรายงานคุณมยง นางปลีกว่าแล้วถลกโจงกระเบนวิ่งอ้าวขึ้นเรือนไป ขณะนั้นหมื่นสรรักษ์ยังคุกเข่าละล้าละลัง เพราะหาช่องไปรายงานคุณพระไม่ได้ นางปลีกเมียงมอง คลานเข่าเข้าไปคุกเข่าข้างกายนายสาวแล้วสะกิดสีข้าง คุณมยงเจ้าขา อะไรนางปลีก หน้าตาตื่น เอ็งไม่เห็นหรือว่าข้ากำลังป้อนข้าวคุณพระอยู่ มยงทำตาดุเข้าใส่ เสียงคุณพระยังไอโครกคราก มยงจึงละความสนใจกับนางต้นห้องเอาไว้แค่นั้น แล้วหันไปสนใจสามี พี่กล้ารับข้าวอีกสักคำนะคะ พี่ไม่หิวเลย คุณพระส่ายหน้า ไอออกมาอีกหลายที เจ็บหน้าอกจนต้องยกมือมากดไว้ หลวงโอสถบอกว่าเขาเป็นฝีในท้อง เวลาคงเหลืออีกไม่นาน คุณมยงเจ้าขา นางปลีกสะกิดอีกรอบ เอ๊ะ อยากถูกบวยหรือไงนางปลีก นางปลีกถอนหายใจ แต่ในเมื่อตัวเองมีเรื่องสำคัญมากกว่ารอยหวายบนแผ่นหลัง จึงขยับตัวไปใกล้อีกแล้วยืดตัวมากระซิบข้างหู บ่าวมีเรื่องสำคัญเจ้าค่ะ เรื่องนางเปลว ชื่อนั้นทำให้มยงหยุดชะงักไป มองหน้าสามี แล้วพยักหน้าให้นางปลิกเดินลงเรือนไปด้วยกัน พอเท้าเหยียบพื้นหญ้าก็รีบถามทันที เอ็งพูดถึงนางเปลวงั้นหรือ เจ้าค่ะ มันยังไม่ตายแล้วก็ยังมีลูกชายกับคุณพระด้วย นางปลีกรายงานมายงตาวาว คว้าตัวนางต้นห้องมาเขย่าจนหัวสั่นหัวคลอน เอ็งว่ายังไงนะ นางเปลวยังไม่ตายหรือ ไม่ตายเจ้าค่ะ มันสบายดี แถมยังมีลูกชายกับคุณพระแล้ว และเวลานี้หมื่นสรรักษ์ก็กำลังจะไปรับมัน คุณพระนายให้คนออกตามหานางเปลวตั้งนานแล้วเจ้าค่ะ ประโยคสุดท้ายของนางต้นห้องทำให้มายงแทบล้มทั้งยืน มือกำแน่นจนไหลสะท้าน ริมฝีปากสั่นระริก แล้วย้อนถามอย่างไม่อยากเชื่อหู พี่กล้าจำมันได้หรือ ต้องจำได้สิเจ้าคะ ไม่อย่างนั้นจะให้หมื่นสรรักษ์ไปตามหามันหรือ นางปลีกเองก็เข็นเขี้ยวแทนนาย นายแค้น นางเองก็แค้นด้วย พี่กล้าจำได้ จำได้ทุกอย่างแล้วทำไมยังปิดเงียบ มายงขมวดคิ้ว เม้มริมฝีปากอย่างใช้ความคิด หรือเขามีแผนอะไร หรือว่าคุณพระจะให้คนไปตามมันมารับสมบัติเจ้าคะ นางปลีกออกความเห็น ยิ่งทำให้มายงร้อนใจ ป่านนี้หมื่นสรรักษ์คงแจ้งไปรายงานสามีของเธอแล้ว มันไม่มีทางได้มาเจอคุณพระหรอก หญิงสาวเสียงเฮียม คุณมายงจะทำอย่างไงเจ้าคะ นางปลีกมองหน้าผู้เป็นนายแล้วขนลุกอดกลัวขึ้นมาไม่ได้ นางเองถึงจะร้ายตามนายอย่างไร หากให้ทำให้ใครถึงแก่ชีวิตก็กลัวบาปกลัวกรรม กรรมมันเป็นตัวอย่างไรนางไม่เคยรู้ นรกเป็นยังไงก็ไม่เคยเห็น แต่ก็กลัวเอาไว้ก่อน มายงไม่ตอบคำถามนั้น แต่ยิ้มเหี้ยมเกรียม นายชัยถูกคนของมายงจับตัวเอาไว้ที่บ้านร้างแห่งหนึ่ง ที่ค่อนข้างไกลหูไกลตาผู้คน ตัวถูกจับมัดมือมัดเท้าเอาไว้แน่นหนา เขาดิ้นสุดแรงเพื่อจะหนีเอาชีวิตรอด ทั้งที่ไม่รู้ว่าใครกันที่จับตัวเขามา จนกระทั่งประตูกระท่อมมุงใบจากกระชากออก พร้อมการปรากฏตัวของผู้หญิงคนหนึ่ง คุณมายง นายชัยอุทานชื่อนี้อย่างตกตะลึง เหงื่อแตกพลั่กกับสีหน้าโหดเหี้ยมนั้น ข้าเอง คุณมายงให้คนจับกระผมมาทำไมขอรับ เองใช่ไหม ที่เป็นคนเห็นนางเปลวกับลูกชายของมัน หญิงสาวก้าวขาเข้าไปไกล คุกเข่าข้างกายเฉลยแล้วบีบปากแน่น อย่าโกหกข้า เพราะเองจะไม่ได้ตายดี นายชัยอึกอัก แต่เมื่อเห็นแววตาของมายงจึงพยักหน้ารับ ขอรับ มันอยู่ที่ไหน ถ้ากระผมบอกคุณมายง คุณมายงปล่อยกระผมไปได้ไหมขอรับ นายชัยต่อรอง เหงื่อโซมไปถึงแผ่นหลัง กระผมก็แค่ทำตามคำสั่งคุณพระเท่านั้นขอรับ ถ้าปล่อยกระผมไป กระผมจะไปให้ไกล ไม่มาให้คุณมายงเห็นหน้าอีกเลยนะขอรับ กระผมสาบาน ได้ อย่างนั้นก็บอกข้ามาว่านางเปลวกับลูกชายมันอยู่ที่ไหน มายงเค้นเสียงถามแล้วชี้มีดขาววาววับในมือไปหา ถ้าไม่บอกแล้วก็ข้าจะตัดลิ้นเองซะ อย่าขอรับบอกแล้วขอรับ นายชัยละล่ำละลักบอก คายทุกอย่างออกมาหมดเปลือกด้วยความกลัวตาย ปล่อยกระผมไปเถอะนะขอรับ <laughs> คนอย่างข้าไม่ฆ่าเองให้เสียมือหรอก แต่อย่ามาที่เมืองนี้ให้ข้าเห็นหน้าอีก ปล่อยมัน หญิงสาวพยักหน้าบอกชายสองคนที่คุมตัวนายชัยอยู่ สองคนนั้นจึงรีบปลดเชือกให้ ทันทีที่เป็นอิสระ นายชัยก็วิ่งลนลานหนีไปทันที ก็จบลงไปแล้วนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ